ขอเชิญท่าน Sakon Soontornvanichkit ครับ
เรียนท่านประธานสภาผู้แทนราษฎรที่เคารพผม Sakon Soontornvanichkit สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดปทุมธานีเขตสี่จากพรรคก้าวไกลขอปรึกษาหารือท่านประธานสามเรื่องดังนี้ครับ เรื่องที่หนึ่งครับประชาชน ในพื้นที่อำเภอคลองหลวงนะครับไม่มีรถเมล์สาธารณะใช้ครอบคลุมทำให้แม้การเดินทางไปรักษาพยาบาลด้วยสิทธิ์บัตรทองสามสิบบาทรักษาทุกโรคนะครับที่โรงพยาบาลคลองหลวงแต่กลับต้องนั่งแท็กซี่ไปกลับสี่ร้อยบาทนะครับจึงขอฝากท่านประธานไปยังรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมนะครับให้จัดหารถโดยสารประจำทางและเพิ่มเส้นทางรถเมล์ให้แก่ประชาชนในอำเภอคลองหลวงด้วยครับเรื่องที่สองครับทุกๆปีในช่วงหน้าร้อนดอกธูปฤาษีก็จะฟุ้งกระจายละอองเกสรไปทั่วจังหวัดปทุมธานีทำให้ติดเสื้อผ้าติดมุ้งลวดบ้านประชาชนสร้างความเดือดร้อนรำคาญต้นธูปฤาษีมักจะขึ้นในพื้นที่ดินรกร้างที่เจ้าของไม่มาดูแลครับ และอีกไม่กี่เดือนดอกธูปฤาษีก็จะถึงเวลากระเปาะแตกแจกละอองเกสรแล้วครับจึงขอเรียนท่านประธานไปยังนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยเตรียมรับมือแก้ปัญหานี้ครับ เรื่องสุดท้ายครับช่วงนี้ระดับฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ในจังหวัดปทุมธานีสูงขึ้นมากทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่และผู้สูงอายุในพื้นที่รังสิตต่างก็ป่วยวันก่อนหลานผมครับไอไม่หยุดเลยครับเด็กๆที่ต้องไปโรงเรียนก็ต้องอยู่แต่ในห้องไม่สามารถออกมาวิ่งเล่นทำกิจกรรมได้ตามปกติสาเหตุหนึ่งนะครับเกิดจากการเผาทุ่งเกษตรในเขตลำลูกกาจนค่าฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ในจังหวัดปทุมธานีนะครับ ติดอันดับหนึ่งอันดับสองมาหลายครั้งแล้วจึงขอฝากท่านประธานไปยังรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยและผู้ว่าราชการจังหวัดปทุมธานีครับให้พิจารณาออกประกาศคำสั่งห้ามเผาในที่โล่งเป็นเวลาสามเดือน เชกเช่นประกาศของผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ที่ห้ามเผาในที่โล่งตั้งแต่เดือนมกราคมถึงเดือนเมษายนเพื่อให้สุขภาพของลูกหลานชาวปทุมธานีกลับมาดีขึ้น ไม่ตายผ่อนส่งแบบที่เป็นอยู่ในปัจจุบันท้ายที่สุดนี้ครับหากกองทัพอากาศใจดีและเห็นแก่ปอดของลูกหลานชาวปทุมธานีก็อยากให้พิจารณาเปลี่ยนสนามกอล์ฟทูปะเตมีเป็นสวนสาธารณะขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ